พนม สิบนิ้วของผม กราบวันทาง
แม่ฝากคมเอไว้ด้วยนะแม่นะ เสียงแห้งเหมือนกันเลย
ท่านได้ยนชมมาชมชัดๆออกมาในมาด สุขตา
ฝากไปด้วยครับคมคายออกแล้วนะแม่จ๋า
ออกมาร้องออกมารำดูงดงาม สง่า
วันนี้ถ้าใครกลับบ้านก่อนแช่งให้เหยียบขี้ตลอดทางเลย
ขอบคุณครับ ที่นับถือที่ช่วย ปรบมือพระเอกออกมา
มีทั้งเสียงกรี๊ดเสียงปรบมือสุดยอด
กราบผู้ชมหญิงชายแฟนมากมายที่ได้พบหน้า กราบผู้ชมด้านซ้ายไหว้ ผู้ชมด้านขวา มาเป็นแรงใจให้พวกผม สิบนิ้วพนมวันทา
ใครชมลูกตบก็ขอให้ร่ำขอให้รวยนะแม่นะ ฝากลิเกเล็กๆไว้สักคณะหนึ่งครับ ยังไม่ดังครับแม่
ขออย่าได้เจ็บได้จนให้แฟนทุกคนร่ำรวยลำค่า ให้ท่านมี เงินเป็นล้านล้าน สุขสำราญรื่นเริงอุรา ขอให้ ผู้ชมคืนนี้ ให้เป็นเศรษฐีเงินตรา
ขอให้รวยขอให้รวยเป็นร้อยร้อยล้าน
กราบชาวปทุมธานีท่านมีไมตรี และเคยพบหน้า ท่านเมตตาเดินมาเป็นแถว นี่อย่าเพิ่งแซว ให้เสียเวลา คืนนี้รางวัลได้น้อยอ้อยมันไม่ค่อยเข้าตา
อ๋อ กูออกคนผิดหรือเปล่าแล้วมาอยู่เนี่ย
อยู่ในช่วงช่างใจคุณดู สวัสดีทุกท่านเลยนะ
ขอบคุณท่านผู้ชมด้วย
แม่
สวัสดี
ตา
ผม
เอา
พระเอกร้องก่อนกูเขียนสลักให้
เสียงก็แห้งนะพวกคุณเลย
เอาว่าหน่อย
ขออายะอีกรอบหนึ่งพี่
ให้เขาร้องไงร้องไป
แม่ ตาสักคน มอบให้คนเสียงแหบที่ออกมาร้องกันแบบเสียงแห้ง
เสียงหวานมาก มาแววมาแวว มาแวว
พี่นี่พี่หน่อย
พี่ก็ใจดีพี่หน่อยอย่าเชื่อสิ
พี่หน่อยใจดี
กูออกกับคนถูกแล้วกูตัดสินใจออกกับมึงเบิร์ด
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่หน่อยนะครับ พี่หน่อยก็เป็นคนใจดีเวลาพระเอก
มีไหมเนี่ยพี่หน่อยมีให้เขาไหม
เขาต้องให้โจ๊กด้วย
มาเลยเดินไปเอาแล้วยองนะ
มึงเชื่อกูใจ
พี่เอมาแล้วนี่มาแล้ว
มาแล้ว ขอบคุณครับ พี่หน่อยลืมเอาตังค์มาเหรอ
แต่ ก็ยังมีดีหน้าเวทีแสดง ท่านอย่า เพิ่งแน่ นาย จึงขอรำพัน แล้วก็กันคำพรให้ปีใหม่ จงสโมสรสูงส่ง
ขอให้รวย
ให้ดีกว่าใคร ได้ มั่นคง ร่ำรวยฉันลง นาไร
มาแล้ว
รางวัลมาร้องไปเรื่อยๆก่อน
เร็วๆนี่ กูได้อานิสงส์กับมึงด้วยเบิร์ดเชื่อกูเถอะ กูออกคนถูกแล้วเนี่ย
มาเดี๋ยวพี่
ขอบคุณครับกูว่าไอ้พวกยาวของมึงไอ้นี่ของกูแน่เลย
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่นั่นแหละ ขอบคุณนะครับขอให้ร่ำรวยนะ
ช่วงนี้ต้นปี นะครับ
นี่มึงทำบุญด้วยอะไรถึงยาวขนาดนี้วะเบิร์ด
พี่ต้องไป ทำพระป่าลอยฟ้าบ่อยๆ
กูทำมา 4-5 วัดแล้วกูยังไม่ได้เลยของมึงเลยเนี่ย
เฮ้ยนุ่นมา
ขอบคุณครับขอให้รวยครับ
เริ่มรวยจะลง นาไร ขอ ความสงสารมาเป็นทานกุศล เมตตา สักคน คบขาย
ใครรักคนไทยตบมือดังๆสักครั้งเป็นกำลังใจให้กับเขา ฝากไว้ด้วยครับลิเกลูกกบเสียงหวาน
จะบอกไว้ก่อนว่า
ว่า
เบิร์ดกับลูกกบเนี่ยก็ไม่ใช่เด็กที่ไหน
ครับ
ก็ผมบ้านผมอยู่ใกล้ๆวัดลำพญาใกล้ๆนี่เองของ
ครับผม
เก้า
ใช่
ใช่ของแปดของเก้านี่ก็ของเจ็ดใกล้ๆกันลูกกบอยู่วังน้อย
ครับ